แกงเห็ดไค สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องพากินพาแซ่บ MT Channel มาค่ะพี่น้อง มื้อนี้คืออยากกินน้ำพริกเนาะค่ะ พอดีไปเห็นน้ำพริกยายศรีเด้อค่ะพี่น้อง อันนี้เป็นคุณตากับคุณยายเพิ่นตำมือเองเด้อค่ะ เป็นน้ำพริกปลาป่นแล้วก็น้ำพริกปลาร้าสับเนาะค่ะ มื้อนี้สิกินกับแกงเห็ดไคแล้วก็หน่อไม้ต้มข่าลวก แล้วก็มีมะระนิดนึง แล้วก็ชะอมค่ะพี่น้อง มาจ้า แซ่บๆ นำกัน กินกับข้าวสวยหุงใหม่ๆ ค่ะพี่น้อง กระปุกหนึ่งได้หลายเด้อค่ะพี่น้อง กระปุกละ 60 บาท ทั้งสองแบบเลย อันนี้เป็นปลาป่น นี่เป็นแบบนี้ เป็นปลาช้อนทะเลเด้อค่ะพี่น้องนี่ ใส่แบบนี้เลย โรยข้าว น้ำพริกแบบนี้ต้องกินกับข้าวสวยเนาะค่ะพี่น้อง แซ่บ ผู้ใดสนใจกะเดี๋ยวหมวยทิ้งช่องทางการสั่งซื้อไว้ใต้คอมเมนต์เด้อค่ะพี่น้อง น้ำพริกยายศรีเนาะค่ะ เป็นคุณตากับคุณยายเพิ่นตำมือเอง มีไข่เป็ดต้มมาพร้อมเด้อค่ะ โตปลาร้าสับหอมเครื่องสมุนไพรเด้อค่ะพี่น้อง บ่หวานเด้อค่ะ แกงเห็ดไค ใส่ผักอีตู่ ใส่ผักติ้ว แซ่บ มาละ ฝนตกเฮาก็เซาค่ะพี่น้อง ช่วงนี้ฝนตกทุกมื้อ เข้าหน้าฝนอย่างเป็นทางการแล้วเนาะค่ะ มะเขือ น้ำพริกนี่ก็จะเผ็ดกลางเด้อค่ะพี่น้อง แซ่บ กินผสมกันเลยค่ะพี่น้อง ทั้งน้ำพริกปลาป่นแล้วก็ปลาร้าสับ ตอนแรกว่าสิป่นเห็ดไคค่ะพี่น้อง พอดีอยากกินน้ำพริกก็เลยแกง มันได้ซด ผักขาลวก ช่วงนี้หน้าฝน ผักขาก็มีแต่อวบๆ ค่ะพี่น้อง แซ่บแฮง ตักอีกค่ะพี่น้อง แซ่บ เอาปลาร้าสับนำ เครื่องสมุนไพรแบบจัดเต็ม ย้ำอีกเทื่อนึงเด้อค่ะพี่น้อง เป็นน้ำพริกตำมือเด้อค่ะ เพิ่นพากันเฮ็ดเองเนาะค่ะ คุณตากับคุณยาย กระปุกละ 60 บาท คุ้ม เห็ดไคก็ยำกรุบๆ ดีขนาดค่ะพี่น้อง หอม แกงก็แซ่บไปอีกแบบ ป่นก็แซ่บ เห็ดเพิ่นแซ่บเนาะค่ะพี่น้อง หน่อไม้ อร่อยมาก เข้ากันแฮง <coughs> กับข้าวสวย ตัวน้ำพริกปลาป่น ปลาร้าสับก็แซ่บเด้อค่ะพี่น้อง หอมเครื่องสมุนไพร เวลาเฮาตำมือ เครื่องมันจะหอม แซ่บ เห็ดกำลังออกหลายเด้อค่ะพี่น้องช่วงนี้ ยามเห็ดก็กินเห็ดเนาะจ้ะ เห็ดละโงก เห็ดไข่ เห็ดเผิ้งทาม อิ่มแล้วค่ะพี่น้อง แซ่บ สุดยอดเลยค่ะพี่น้อง แกงเห็ดไคแซ่บๆ หอมผักอีตู่ค่ะพี่น้อง ใส่ผักอีตู่ ใส่ผักติ้ว ส้มพอดี แล้วก็กินกับน้ำพริกยายศรีเด้อค่ะพี่น้อง นี่ ย้ำอีกเทื่อนึงเด้อค่ะ หมวยบ่ได้ขายเด้อค่ะพี่น้อง น้ำพริกยายศรี อันนี้หมวยสั่งมา คุณตากับคุณยายเพิ่นตำมือแบบบ้านๆ เด้อค่ะพี่น้อง กระปุกละ 60 บาทเท่านั้น ถ้าใครสนใจเดี๋ยวหมวยทิ้งช่องทางการสั่งซื้อไว้ใต้คอมเมนต์เนาะจ้ะ คือเก่าเนาะค่ะพี่น้อง ถ้าหมวยกินสดด่วนหรือว่ากินมูมมาม กินบ่สุภาพจั่งใดก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆ เด้อจ้า แล้วก็ถ้าไผมักคลิปนี้ มักเมนูนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้หมวยนำแน่เด้อจ้า สำหรับมื้อนี้ไปแล้วเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ